สวัสดีนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะเดินเลาะบ่าวเฮ้ยเลาะบ่าวเลาะบ้าน นะเดี๋ยวเรามาพบ ทีมงานเราก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ หาตัวยากจริงนะพ่อคุณ <laughs> ไปทางไหนมา
มาที่ท่านพยาบาล
อ๋อไป
ไปทำพยาบาลบ่
เออเฮาเลาะเละให้เด็กน้อยยังเขาเจ้ามาเล่นผ้ายักย่างเลาะเล่น นำบ้านนำยังสินะ เออเจ้าพาเที่ยวพาเล่นไป นี่ เห็นตัวจริงยัง เห็นกันยัง นี่บ่าวปีเตอร์
อ๋อนี่บอบาปีเตอร์เอาใหม่เอาใหม่จับมือกันใหม่แน่
แม่นแม่นแม่นครับนี่ครับ
กระชับมิตรระหว่าง
จูบปากกันด้วย
โอ้
<laughs> หยอกหยอกหยอกไปไป เดินแจกขนมมา
บ่มางานแต่งบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นนั่นบ่ร้านเจ้าบ่
นี่จับตรงนี้ก็ได้
ที่ว่างานแต่งวะ
งานนั้น ร้านนั้นพยาบาล
บ่ ไปเห็นเราอยู่ตลาดไส้สมพูเมื่อกี้นี่ เราไปเอาของ
จ้า
ไป แม่ หลายขี้งัวขี้ควายเต็มเนาะ ดูบ้าน
แล้วเวลาเอาไปขายขายไหมเนี่ยคนขายไหมเนี่ย ขายไม่ได้
นี่เบิ่งฝาบ้านนี่พี่ เห็นปะ ที่เพิ่นว่าบ่เชื่อนี่เขาอยู่อีหลีนี่ฝาเงิน
อ้าปากเหรอ บ้านคนนะบ้านไก่
อืม แม่น
บ้านไก่กับบ้าน นี่แหละเจ้าของ บ้านไก่
ไปมาเลาะเล่น ไปใส่เบิดเด็กน้อยโรงเรียนก็บ่เห็นเปิด หยุดบ่โรงเรียน
จังหวะ ต้องถามเนาะ
หยุดบ่
ลืมถาม
ตัวได้เฮือนดองมื้ออื่น
นี่
นี่บ่
นั่นแหละ
เตรียมงานบ่นี่
เตรียมงานพรุ่งนี้
โอ้
เราก็มาเซฟอยู่ตรงนี้
เจ้าอยู่นี่มื้ออื่นนี่ เปิดเครื่องเสียงอยู่นี่วะ
แม่น
เดี๋ยว
ไปเบิ่งได้บ่
ได้
เขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ฮะ
กำลังยิบผ้าอัน มักเบง
บักเบงคันบักเบง
แม่นละ อันเด้งก็พอ
อันนี้เขาเตรียมงานดองมื้ออื่นพี่ เบิ่งบ่
นะไปเบิ่งเลย
บอขี้เบ้อะไรใหญ่จัง
ขับใจ
ขอบใจดู ขอบใจดู
ตู้ไหม
ตึ
ขอบใจดูขอบใจดู
<laughs> ยาน โอ้โห เฮ็ดหยังกันโน่นี่ ปาด เตรียมหลายหลายคนหลาย นี่เด็กน้อยจักคนนะ กินนมวะ
เบ้ง
ทุนะทุ จูจู คันยิบคันบักเบ้งงานดองมื้ออื่นบ่
เลย
ใส่นอเจ้าสาวไปพ่ออยู่ตลาดใส่สมพูเมื่อกี้นี่ ผู้ใดน้อหน้าแนวใดน้อ ขันมักบิ่ง เตรียมงานพาขวัญ ใช้เด็กน้อยเบิดแล้วปะ จะมีเด็กน้อยอยู่บ่
ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยเด็กน้อยไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนบ่โรงเรียนคือเงียบแถบเมื่อกี้นี่ อ๋อ
ไหนเราทำมาเป็น
ในขันมักบิ่งขึ้นเบิ่งได้อยู่วะ
เป็นยังได้โอ้เราขึ้นมันจะไม่หักหมด
บ่หักนะ มาแล้วก็ต้องลอง
โอ้หนูนะเท่าหนูนะคนเดียวเท่ากับสามคนคนนั้นน่ะ
เปิดปอนอีหลีเจ้าจะขึ้นเด้อ
เอาขึ้นไปเขาจะอยู่ใกล้กันนะ
<laughs> เจ้าคือตุ้ยแท้ โอ้ นี่เพิ่นเฮ็ดงานโอ้ยครับ
สั่นเอฟเอฟเอฟ
เอาเฮือนอันนี้ที่สาวฟ้าฟื้นนั่นบ่นี่มือหันน่ะ
ขนมเนี่ย
จะมีนี่แหละ
ให้เพิ่นน่ะ
แม่นบ่
เมนนะ
อะหำนม
มัน
นี่ครับบ่
ขอบใจเพิ่นเด้อขอบใจเพิ่นเด้อค่ะ
เฮ้ย
ขอบใจเป็น
<laughs> นี่น้อยนี่กินเป็นปะนี่น้อยน่ะ
ใจให้แม่ละนี่แน่เราอยากขนม
ให้แม่แน่
ใส่เอา
แม่อันนี้แหละตัดพื้นมันนั่นน่ะ
เออนี่เล่านี่แหละตัดฟืน โอ้ ใส่ละเฮ็ดขันบักวิ่ง
เนาะเธอ
งามนี่
ใช่ยืเอง
เพียงไงดอก
นี่เด้เจ้า
ใช่สาวๆ
สาว เจ้าสาวสำคัญมักเบ้งเองเลยบอก
นี่บ่
แม่นแหละ
เอาได้ผู้บ่าวทางใด
9 ปี
ทางเวียง
19 ปี
ทางเวียงพุ่นนะ สิไปอยู่เวียงบ่หรืออยู่นี่บาดนี้
เมื่อเวียงพุ่นแหละ
เมื่อเวียงพุ่นนะอ๋อ ให้เขาอยู่บ่เขาสิเอาไป
เอาแล้วแหละแบ่งอยู่
บ่
แม่บอกแทนเขา
เอาแล้วว่าซั่นแม่ว่า เออ
เอาไปอยู่น้ำซื้อ
อ๋อ แล้วมื้อแลงนี่ก็มีงานฮะ กินดื่มอยู่บ่หรือว่ามื้ออื่น
มื้น
มื้ออื่นอ๋อ เบ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขันมักเบ่งนะหรือว่าพานบายศรีนั่นแหละนะครับอันเดียวกันนะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ ฝีมือเพิ่นประณีตเด้นี่
อันนู้นนะอันใหญ่
สิเฮ็ดเป็นรูปอิหยังนั่น เฮ็ดเป็นคล้ายๆแบบ เป็นถ้วยเป็นกรวยบ่
ก็แบบนี้แล้วเพิ่นก็จะเอาดอกไม้ใส่ข้างบนกับ
บ่ฮู้
แบบนี้เลย
อันข้างๆน่ะ
โอ้โหกว่าสิได้เนาะ
เป็นงานปานีต
เฮ็ดแล้วแล้วก็มันก็งามแล้ว
ยิบแล้วแล้วก็งามเนาะ
เอาให้งามคือเจ้าสาว
แม่นให้สมกับเจ้าสาวเด้ ใช่เจ้าสาวเฮ็ดแนวใดงามอยู่บ่ของเจ้าสาว <laughs> บ่เฮ็ด <laughs>
ปกติแล้วเวลามีงานแต่งงานดองแบบนี้นะเพื่อนก็จะมาตุ้มโฮมกันทำบายสีบ่แม่ช่วยกันบ่
กินเด่นปะ โอ้
แล้วใบสีอันนึง
โหเอาจับเอาโลดเว้ย
ทำนานแค่ไหน
<laughs>
อันนึงทำทั้งวันกว่าจะได้อันนึง
อันนี้งานอยู่อะไรนะอยู่บ้านนากอก นากอกแก้ววะนากอกในเนาะ นากอกแก้วอ่ะ
แล้วก็แก้วก็แม่แล้วก็ในก็แม่
โอ้สองซื่อเนาะ นากอกแก้วในเนาะในแก้วเนาะ
ผมไม่เห็นใบตองแต่เอามาทางไหน
สอง
แต่ป่าหรือ
นี่เป็นงานเพื่อเตรียมงาน กินดองพอดีนะฮะทุกท่านงาน
ทางเข้ามาเรา
นะทำคันมักเบ่งหรือว่า นะครับพาควันนะครับใบพานใบสีนั่นแหละนะทำไอชุดใบสี โอ้นะ
อันนี้เป็นญาติกันหมดป่ะคะเนี่ยพี่น้องกันหมดป่ะ นั่งแม่นแหละ พี่น้อง โอ้ผู้สาวเจ้าเห็นยังน่ะ กินไปแม่สเด็จ
เราทุบอีหยังเราสิบ่ทุบห้องบ่
ไปแม่
<laughs>
ไอ้ข้าวไปเอาคลิปเด็ดนั่นน่ะ
ใช่เรา ไปเบิ่งน้ำเนได้ปะว่าเบิ่งสาวเราเฮ็ดกิน ไปน้ำเนเด้อ
เดี๋ยวก็มา
เฮ็ดกินหยังสาว
ปลา
ปลาโอ้ ปลาแห้ง
แม่
ไอเฮ็ดแนวใดบัดนี้แกงบ่
แกง เจ้าจะ เอาอาหาร
อายว่ะ โอ้ย อายเฮ็ดหยังคนเบิ่งเยอะแยะ
เอาสิได้
โอ้ยงามแหละเจ้าก็งามของเจ้าแล้วเนาะ โอ้สิแกงใส่หยังบัดนี้
ย้อนคน ใส่ผัก
แกงใส่ผัก
แม่น
นี่บ่ผักนี่บ่
โอ้เบิ่งผู้สาวกันนะ
ผักไว้นะ
ผักใส่ลาบเลยนะ
เจ้ามีคู่เลยบ่
มีแล้ว
มีแล้วบ่โอ้ย เรามีคู่แล้วเด้อเราเฮ็ดกินแล้วเด้อ ปึ๊บ
เราเฮ็ดหยังน่ะ
สิแกงปลา ปลานี่ก็ไปหามาเองเนาะ
แม่น
ไปจับเอาเองด้วยบ่
เจ้าซื้อหยังนี่
คือแสง
สาวแสง โอ้แสงสาวแสงนะครับ ตากปลาใส่พริกพร้อมบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นตากใส่พริกพร้อมเด้
ใส่บักเพชรบ่
มันจะแซ่บ
อ๋อมันจึงแซ่บแล้วเราก็แกงแบบบ่ต้องใส่เครื่องเลยเนาะ
แม่น
โอ้ เออ เอา 1 10เอาแล้ว ในหม้อแกงยังไว้หั่นวะ
กินงัว
ปิ้งแกงงัว
หมักม่วงหมักม่วง
งัวเลยบ่แม่นมะม่วงรู้มันมา <laughs> พี่แกงบักม่วงมาจังใด ปะนี่ไงยังเอาดิ เอาบ่เอา
เอาเลย
ขอบใจหลายๆค่าถ่ายเจ้า
จะถ่ายจุไร
โอ้ ได้ เอา แจกแต่ขนมผู้เฒ่าก็อยากกินอยู่เด้เห็นก็เจ้าเว้ย
เอาลงนี่หมดเลยตรงนี้
เอากัน แบ่งกันกินเนี่ยอย่าว่าเด็กน้อยดอกต้องแบ่งกันกิน
ระวังตกนะ
เออเอาขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบใจเดียวไปละ ไปเลาะบ้านก่อน
เคยปากแตกกับบันได
เออกิ้งเลยหัวหน้า โอ้ ลุก ไปครับ ภารกิจนี้ก็ไปเจอกันต่อไป สบายดี สบายดีสบายดี เป็นไง
นี่แหละ
ไปเฮ็ดหยังมา อยู่เฮือนบ่เมื่อกี้นี่บ่ โอ้โห
มาเฮ็ดอยู่นี่แหละ
มาเฮ็ดอยู่เวียกนี้อ๋อ ใส่ น้ำ
สบายดีแม่ สบายดี
นี่เป็นในบ้านบ้านนากอกเนาะมายามใดเห็นเรารับต้อนอย่างดีแล้วก็ขอบอกขอบใจเลย ดีตลอด
เอาคลิปลงลูกสาวแล้วเอ้าที่ฮอตอยู่แม่ได้เห็นแม่เพิ่น
สาวแซงบ่
จักบ่ซื้อ
แซงแม่นวะ
แสงเนาะ
แม่น เห็นกันอยู่ปีที่แล้ว เราไปอยู่ที่ใดแล้วเดี๋ยวนี้ อยู่ไทยแหละ